มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยม้าสีหมอกนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขวิ่งม้าสีหมอกงวดนี้ค่ะ จะมีเลขวิ่งเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ เลขวิ่งตัวแรกค่ะ เน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลข2ตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขวิ่ง 2 ตัวสุดท้ายนะคะ แบบเน้นๆเลยค่ะ เอามาฝากกันนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ